ตื่นแล้วตายาย หนาวบ่มองนี่หนาวบ่
บ่หนาวดิล่ะ
ตรงนู้นหนาวแม่ต้องเอาเสื้อไป
ตรงไหนหนาว
ตรงหน้าบ้านอะลมต้องมาเอาเสื้อ ใช่ทางนู้นลมทางนี้ไม่ลม มหกรรมเก็บมะเขือ โอ้โห เรามาดูชาวสวนเก็บมะเขือนะคะ โอ้โห พี่ตุ๊กมาเลย พี่ตุ๊กมาเลยได้งานเลย กระเจี๊ยบงอกยังอะลุง
งอกแล้วครับ
อุ้ย7 วันงอก
เอาเก็บมะเขือก่อน โอ้ยเก็บมะเขืออยู่กับที่ไปหากระเจี๊ยบ ไอ้ที่มันงอกแล้วก็เก็บนี่ โอ้
เราก็อยากรู้สิ่งใหม่ๆ
ก็ไปถามหาไอ้ที่มันยังไม่งอกหรือไง
มะเขือก็รู้แล้วว่ามันมี
ฮะ เออ
แล้วให้ถามเพื่อ
เอาก็ถามหามะเขือไง
โอ้ยเห็นอยู่ไหม
เออ
อันนั้นน่ะนั่นน่ะลูกนั้นแหละเมื่อกี้
ไหน
นั่นน่ะเอามือเปิดอันแรกอ่ะนั่นแหละเห็นัไหม
เนี่ยม นเนี่ยมันหลงหูหลงตานะเก็บมะเขือเนี่ย
กำลังอร่อย
คุณรัฐไม่ใกล้เลยเกิดหมดแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs>
โอ้ดูดิ
โอ้ยมันหลงหูหลงตา
หล งหูหลงตาจริงนะถ้าดูไม่ละเอียดนะแก่ทิ้งเลยนะ เนี่ย
ถั่วเราก็เกิดแล้ว
ได้หลายโลนะวันเนี้ย มะเขือคน
อัน บนด้วยพี่ตุ๊กน่ะสองอันที่มือพี่ตุ๊กมีสองอัน
แล้วก็ FC ชอบมากนั่นๆๆใกล้ๆเท้าคุณรัชนีอ่ะ
ใกล้ๆเท้ามีด้วยเหรอ
เนี่ยยอดนู้นน่ะคุณรัชนี FC ชอบมะเขือสวนเรามากกินอร่อย
พี่ตุ๊กนี่อันหนึ่งค่ะ
ใครได้กินก็บอกว่าติดอกติดใจ
จริงเหรอ
เนี่ยตรงยอดนี่ตรงยอดนี่
จริงเหรอภาพ เขาบอกว่าไงอ่ะ
ตอนแรกบอกว่ามะเขือเปราะตอนหลังหมดสวนเรามะเขือลายนะคะมะเขือลายค่ะมะเขือลายค่ะ
นั่นน่ะยอดนั่นน่ะพี่ตุ๊ก
<laughs>
ตอนหลังไปลืมมะเขือเปราะไปแล้ว
มะเขือลายคางกบว่างั้นนะเห็นข้างถุง
กระเจี๊ยบเนี่ยเกิดดีจังนะ
ไหน
ที่เราปลูกนี่
อันไหนก็ต้นกระเจี๊ยบ
นี่ไง
โตไม่ทัน
อ๋อ
นี่ไงพันธุ์มันดี
มีมะเขือม่วงประปราย กินผลไม้หรือว่าผักสีม่วงดีนะคะมันมีสาร
มีโซนนู้นอีกเหรอ
ต้านอนุมูลอิสระนะคะ
เอามาทางนี้ก่อน
นี่คุณกำพูเดินมาคุณยังเก็บไม่หมดนะเนี่ยดูดิ
ก็นั่นน่ะสิมันหลงหูหลงตานะ โอ้นั่นนะมีอีกลูกหนึ่งเห็นไหมนะ
ต้องดูเอาเข้าไกลๆ
นั่นน่ะ นั่นน่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
อ๋อนี่เหรอเอาเลยเอาเลยใช่ไหมลูกนี้
โน่นโน่นโน่น โน่นตรงนั้นตรงนั้น โน่น
ย่างไป
โอ้
แล้วมาชี้ให้คนถือกล้องมันจะมีมือ
ไม่ได้เรื่อง ไม่ได้เรื่องเลยเห็นไหมนี่
มันต้องมีมือหนึ่งกวาดออกมือหนึ่งจับ เอาให้หมดเลยเนาะ
ยังไม่พอนะนี่ที่เก็บเยอะมากเลยยังไม่พอเลยนะคนสั่งเยอะมากจริง ก็เหมือนเดิมนะครับใครสั่งมามันอาจจะได้ไปรวมๆหลายๆสิ่งหลายๆอย่างด้วยกันเนาะ
คละคละ
ก็อย่าว่ากันเพราะว่ามันไม่สามารถ ทำปริมาณเยอะๆได้มันเป็น เกษตรแบบธรรมชาติ
พี่กำภู หันกลับไปมองมะเขืออ่อนต้นนั้น นี่เก็บกันแล้วใช่ไหมนะ
ไหน ก็เก็บแล้วแต่มันลงตาไหนไหน
ไป เดี๋ยวจะเดินให้ดู
ไหนอะ
มีเพียบเลย
ยังมองไม่เห็นนะ
มองเนี่ยมองจากตรงนี้ไปอะเห็น
โอ้นั่นเห็นป่ะ เนี่ย
นั่นแหละสองลูกมองไปเห็น ข้างล่างอะค่ะ ต้องนั่งมองเขาอย่างนี้นะคะ
นี่มันมองไม่เห็น
มองจากใต้ต้น
เนี่ยลงหูลงตาจริง
บางลูกก็แก่
มันแก่เพราะมันหลงตาเราเนี่ย บางอันก็กระลอกเนี่ยอย่างอันนี้กระลอกจัดการ
หรือว่าลุงเขาไม่เก็บเฮ้ยยังไม่แก่
เดี๋ยวนี้กระรอกมันพัฒนาถึงขั้นมากินมะเขือเราแล้วนะ
มันไม่มีอะไรกิน
ไม่ใช่
มันแซ่บ
มันแซ่บ บ่แมนบ่มีอะไรกินเดมันแซ่บ พี่น้อง
ไปท้ายสวนมีอีกค่ะน่าจะได้อยู่หรอก20
ขนาดกระรอกยังกินเลย
โล ออเดอร์20 โลนะคะสำหรับแม่เขีย
พี่คุณเก็บอะไรอยู่
หลานชายนั่งคุยกับพริกอยู่นะคะ
อ๋อเขาเก็บพริก
เอาตังค์ไหมลูกเอาตังค์ไหม <laughs>
โอ้มีเหลือพริกอีกหลายต้นนะเนี่ยคุณรัชนี ก็มีคนเขาสั่งพริกด้วยไง
ไม่มีทางไปแล้วนะคะทางตันค่ะพี่กำภู ทางตัน
ก็ไม่เป็นไรก็เดินไปได้ไม่มีงูเงออะไรไม่มีหรอกในสวนเรา
ยังไม่ได้ถามเลยแปลว่าหมีเนี่ย
ไม่มีมันจะไม่มีอะไรคุณรัชนี
ไหนเบิ้ง
เนี่ย ปลาตะไคร้เนี่ยไม่มีงูมันงูไม่ชอบ
จริงเหรอ โอ้โห
เนี่ย มันดอก ลุงตะไคร้เรามันบ้าใบไปเปล่าวะ
งามแบบคมคำเป็นสาวดำใจดี ถึงตัวดำ
อ้าวข้างหลังนี่โล้นหมดแล้วนะคะเคลียร์แปลงเรียบร้อย รอชุดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
โหอันนี้ดกแฮะ อันนี้ดกอันนี้ดก
ทนแดดทนฝนสีนี้ทนทานจังฟ้ารงฟ้ารังก็ยังติดใจในสี
วันนี้เราใช้นักบอลมาเก็บพริกนะคะ ทีมกัมพู FC นะคะ
ตกลงวันที่28เราเตะบอลใช่ไหมพี่ตุ๊ก
สีผิวฉันขอรับประกันว่า โอ้ยละพี่ชายเอ้ยโอ้ยละพี่ชายเอ้ยไปเป็นเคยทางบ้านอีสานคำแม่นจำเจ้าเมืองเอลเอทินอีน้องน้องนี้พุ่น นะอยู่บักไกลสนใจบ่น้อยพี่สนใจบ่น้อยพี่สาวแดนน้องฮีบ่มีหลายใจเชื่อเถิดรักเกิดจากใจเชื่อเถิดรักเกิดจากใจน้องดำแต่กายหัวใจขาวผ่องได้เป็นคู่ครอง
มะเขือมีอยู่ทั่วไป สิได้พอ20 โลป่ะเนาะมื้อนี้
<laughs> ไม่น่านะ
ไม่น่าจะได้นะคะคละคละกันไปนะคะ
ครับ
ทางนาและกลาวานปลูกพืชพันธุ์ให้มันเต็มทงกวงทงกวงไอ้ทงกวงทงกวง
ส่วนถั่วนี่ก็เป็นช่วงปลายๆของเขาแล้วนะคะอาจจะ ไม่ค่อยงามกำลังรอรุ่นใหม่อยู่ลงแล้วใช่ไหมคะลุง
ลงแล้วครับเกิดแล้ว
ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้เก็บได้หลายรุ่นน่าจะเป็นสิบสิบรอบเหมือนกันนะถั่วเนี่ย เริ่มโรยเริ่มโรย
น้องไม่ได้คุยสาวดำน้องไม่ได้คุยรับรองว่ารวยถ้ารวมกันสร้างมุ่งตามแนวทางเศรษฐกิจพอ เพียง แม่นสีเหลืองสีสิวผิวสีใดน้องบ่ได้ว่ารวมเฮ็ดนายเพียงพ่อบอกคานบอกคานไอ้บอกคานบอกคานความสุขนั้นอยู่ที่ใจเด้อไอพีเด้อเด้อไอพี
ไอ้พริกแบบนี้ไม่รู้ว่าไหนอ่อนอันไหนแก่นะดูยากยาก เก็บได้ไหมลุงอันเนี้ย เก็บได้นะ
เนี่ยรุ่นนี้มันก็ เก็บได้หมดแล้ว
เผ็ด จะเผ็ดไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเผ็ดครับ
แน่ นั่นแหละก็เลยไม่รู้ว่าอันไหนอ้าวอันนี้มันสุกแล้วอันลูกสุกเลยน่าจะเผ็ด
รวมเฮ็ดนายเพียงพ่อบอกคานบอกคานไอ้บอกคานบอกคานความสุขนั้นอยู่ที่ใจเด้อไอพีเด้อเด้อไอพี
เนี่ย
ได้เยอะเลยตา ได้บักหลาย
เนี่ย
เอามาเขียนไปเลยหน่อยแต่เท่า
โอ้ยนู่นอีก
เลยพอ20 โลวะ
นะ
เอาว่าสั่งพอสั่ง20 โลเด้
เนี่ยเอาอาหารปลาคือเอาไปหลายแท้
เอามันใจสองหมอง นี่ก็เอาไม้ผมกิน
น้ำที่เสียเด้อ
ห้วยมันบ่เสียหรอกน้ำเสียยัง
วัวปลาจาระเม็ดปล่อยไปกี่ตัวนะ20 ตัว
ถูกใจป่ะตาบักลิ้นไหมอ่ะ
ติดใจครับ
อ้าวพี่โน้สวัสดีครับ
ถูกใจค่ะ พี่นุ้ยสวัสดีค่ะ
ติดใจครับปัญญา
อาพี่นุ สวัสดีครับ
นี่คือ ผลผลิตเช้านี้นะคะ เก็บมาจนหมดสวนแล้วค่ะได้ประมาณนี้
อ่ะ
แวะทำไม
ก็ต้องไปตัดเลยละมั้งเขาจะเอาเลยไม่ใช่เหรอ
เอาเลยไหม กินข้าวต้มก่อนไหม
เออกินข้าวก่อนก็ได้
แผนกเลี้ยงปลาค่ะแผนกเลี้ยงปลา
มีหลายกิจกรรม
แผนกเลี้ยงปลาก็ปศุสัตว์ก็ทำไปนะคะ <laughs> อันนี้เป็นสัตว์ น้ำแผนก ประมงค่ะ อันนั้นคือกรมประมงนะคะ ส่วนทางนี้ก็เป็นเทศบาลนะคะนี่เทศบาลค่ะ <laughs> เทศบาลก็จะทำหน้าที่กวาดทุกอย่างที่เห็นนะคะ กวาดหมด <laughs> ไม่เห็นเลยนะ หล่นสัก1,000-2,000นะ แสบบอลุง ฝีมือน้องเคย
แซ่บอยู่ครับ
<laughs>
<laughs>
อาทิตย์หน้า
โอ้ดูไอ้หมี มันยังไงหมี
มี
น่าจะหาย
กวนมากเลยหมีเนี่ย ชอบอยู่กับคน
มานามานา ข้าวต้มยามเช้า สักถ้วยหน่อยนะฮะเพิ่มพลัง กินข้าวต้มนิดนึงเดี๋ยวจะต้อง ทานข้าวกับต้มเนื้อแล้วก็น้ำพริกแจ่วบองต่อ
คือ มื้อไหนอะ
ฮะ อันนี้แหละมื้อนี้แหละแต่ว่าต้องกินข้าวต้มเขานิดนึงเพราะว่ามันร้อนๆดี จัดว่าเด็ด
อันนี้เพิ่งซ่อมมาใหม่อีกแล้วนะคะ
3,000เดียวคนเนี้ย
หมดไป 3,000
คือไม่ใช่อะไรนะ
แล้วอีกสักพักหนึ่งก็จะแบตหมดอีกก็ซ่อมอีก 3,000 นะคะ
เพราะว่าไม่ขี่ไง
ซ่อมทีละ 3,000 ก็เลยค่ารถไปเรียบร้อยนะคะ
เขาทำให้หมดแล้วเนี่ย ฮะ ตั้ง 3,000 กว่าบาทอ่ะ
อู้ทำไมแพงจังเนาะ
ไม่หรอกเขาทำหลายอย่างเขาทำให้ใช้ดีเลย
เอาใส่รถไป
เอาขาตั้งขึ้นก่อน
กรุงเทพไหม
เอาไปไว้กรุงเทพไหม
ให้ไปซื้อน้ำอ่ะให้ไปซื้อน้ำตอนทำงานอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยว
อ่ะแม่ไม่กินเลย
ชึ่งเลยไหม อย่าลบคิ้วสื่อนะ
โอ้
แสดงว่าเปลี่ยนแบตมาด้วย
เปลี่ยนทุกอย่าง
โอ้โห
<laughs> ทีเดียวติดเลย
ยังนิ่มเลยทีนี้
เอา
เหมือน
<laughs>
คุณ
อ๋อจังหวะเขายังไม่ได้ อ๋อ
ว้าย
อย่าหลอนปล่อยมือนะ
ไอ้บอมมึงอย่าไปยืนตรงนั้น
มือกำขาดนะ
ไอ้บอม
กำไว้อย่าปล่อย
ต้องสอนก่อนต้องสอนก่อนแปลว่าขับไม่เป็นนะเนี่ย
ไอ้
ยัง
ยานี่ค่อย
มันต้องกำขาด
มันคนละระบบกับรถเล็กนะใช่ไหม
ปล่อยหมดก็ละไปเฉย
ใช่ใช่แกหลบหน่อยเมีย
เอ้ยบ้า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 ไม่เป็นละไม่เป็นละ
ปล่อยเร็วเกินเนี่ย
ไม่เป็นก็ไม่เป็น
มันทำไมเร่ง
ตัวนี้
ไม่ได้ไม่ได้
แรงแท้
เธอยังขับไม่เป็นต้องไปเรียนก่อน
ถ้าอย่างนั้นล้มแน่นอน
ก็ค่อยๆปล่อยออกไป
อยู่ในมือตลอด
ปล่อยไปก็ล้ม อย่าเร่งอย่าเร่ง
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ลงก่อน
ไม่ได้เดี๋ยวล้มแน่นอนอย่างเงี้ย
อันตรายอันตราย
ไปปล่อยไม่ต้องไปปล่อยเลย
ไหปลาหักมาทีแล้ว
ไอ้ตัวนี้ไม่ต้องไปปล่อยเลยงานเข้างานออกได้
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอ
โอ้ย ใจหายใจคว่ำ
มันไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวขี่ให้ดูเลย
ไปฝึกมาก็ไปฝึกมาเราได้นั่นน่ะเป็นถึงรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นทุก
มันคนละระบบตา อันนี้มันเป็นบิ๊กไบค์ใช่ไหมพี่ตุ๊กมันคนละระบบกับรถเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ไม่รถพวกนี้มันไม่มี
ไอ้พวกนั้นมันออโต้
อันนี้มันมีคลัตช์ใช่ไหม
ใช่
มันคนละระบบเลยตา
บอมไปฝึกรถยนต์ก็ฝึกมามอเตอร์ไซค์ก็ฝึกมา
มันไม่ได้ขับบิ๊กไบค์ไงมันไปฝึกรถเล็กไง ดูหลานว่าจะกลับมาได้เปล่าคนเดียวอ่ะ
กลับมาได้เมื่อวานมันขึ้นไป 3-4 รอบแล้วเนี่ย
ไปปล่อยปุ๊บเลย
มาแล้วมาแล้ว
ก็ให้พ่อขับไปดูอ่ะ
พ่อขับไม่ได้ตอนเนี้ย
ไปเทศ
ปีน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เบาลูกเบาเบา
ไอ้เบาล็อกไปเลย นู่น
กำคลัตช์กำคลัตช์ มันเหมือนรถยนต์อ่ะเนาะต้องเลียคลัตช์ไว้
ค่อยปล่อย
มีปล่อยมืออีก ไอ้นี่เนี่ย
ทำเท่อีกอ่ะ
ทำเท่ปล่อยมือ
มาแล้วค่ะคุณยาย
ฮาวเลยเนี่ย หลานชายฮาวใหญ่เลยใช่ไหม
โชว์เปล่า
มาแม่แม่กินข้าวยัง ฮะ เอ้าแม่กินข้าวยัง
ยัง
เอ้ายังไม่ได้กินข้าวเหรอ
กินยา
อ๋อ
กินยาเราประมาณ
เอาข้าวต้มหรือว่าเอาอะไรดี ข้าวต้มหรือ
ข้าวต้มไหมแม่
ข้าวต้มก็ได้
ข้าวต้มหรือว่าเอาต้มขาหมูแม่
เบาเลยเบาเลย
นะ ข้าวต้มหรือต้มขาหมู
เบา
บอกไม่ได้
เอาข้าวต้มหน่อยตักข้าวต้มมาลูก
อึ๊บ นั่น ค่อยๆนะลุงนะไม่มีคนเก็บมะเขือนะ นี่สมพรเบอร์9เอาบักขามไว้เอาบักขามไว้ โอ้เป็นอยู่ด้วยนี่ อย่าเป่าย่องอย่าเป่าย่อง
มอไซค์ทำไงวะ
อย่าเป่าย่องค่ะ
ขับรถยนต์ก็ขับเป็น
แต่ถ้าคนขับรถยนต์เป็นจะรู้ว่าการเลียคลัตช์ปล่อยคลัตช์เป็นยังไง อันนี้เป็นแจ่วบองสูตร
แจ่วบองดิบครับอร่อยมาก
หอมนะคะหอมมาก
แล้วกินกับ พริกขี้หนูเงี้ยนะ
มันมี
อร่อยมากเลย
ทั้งสุกทั้งดิบ
เนี่ย
อันนี้กินแต่เช้าเลยนะคะ
อันนี้เป็นแจ่วบองดิบหอมมากเลย นี่หอมมากคุณรัชนี
<laughs> ลุงก็กินไปหลานก็จะขับรถเอา
ตั้งใจจะซื้อมาขี่แต่ยังไม่กล้า ตั้งใจจะซื้อมาขี่แล้วเนี่ยแต่ยังไม่กล้าเลย
โจขี่ ยังไม่ได้ขี่
ยัง
เอาพี่โจ้ยังไม่เคยขี่เลยเหรอโอ้ลูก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 
ยังเลย
ให้พี่โจขี่ก่อน
เอาสักหน่อยดิ
เอาสักหน่อย
เออเอาเก็บไว้ก่อนเถอะ <laughs> เก็บไว้ทำอย่างอื่นเถอะ อ๋อ